บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนา เซียนหยวน วันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนาสามตัวมันออกหกหกเจ็ดล่างคือแปดหก ของเซียนหยวนเข้าล่างตรงๆเนาะพี่น้องเข้าล่างตรงๆ แต่เลขมันก็หลายตัวอยู่เนาะพี่น้องหลายตัวก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องหลายตัวมันเข่าเนาะพี่น้อง ของเพิ่นมันเข่าต่อเนี่ยแล้วเนาะพี่น้องของเซียนหยวนนี่ เข่าแปดหกตรงๆเลขวิ่งเพิ่นก็เข่าเจ็ด จับคู่เพิ่นก็เข่าแปดหกตรงๆพี่น้อง ของเซียนหยวนเอาเข้ามาตามกันต่อวัน จันทร์ที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดก็คิดเป็นงวดสุดท้าย ของเดือนธันวาแล้วก็เป็นงวดสุดท้ายของปีหกเจ็ดพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นงวดสุดท้าย ของปีได้ต่อไป ของเพิ่นเข่าหกแปดตรงๆไว้เข่าแปดหกตรงๆเอาเข้ามาตามกันต่อเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหยวน รัฐบาลไทยกะมาเราได้พี่น้องเด้อกะคลิปหน้า รัฐบาลไทยเซียนหยวน มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ มื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า มื้ออื่นนี่ก็แม่นลาวพัฒนา มาเบิ่งนำกันของเซียนหยวน ขี่เขาขี่เดินต่อวะเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน วันจันทร์ วันจันทร์ที่สามสิบ ธันวา งวดสุดท้ายของ ของปีหก ของปีหกเจ็ด แต่ เอฟ ซี ก็คือขี้มีหมดเนาะพี่น้องเดียวอยู่อันเดียว เบี้ยแจ้ของปูศิลามาจากวัดปูศิลาแอดก็ไปเอามาสองรอบแล้วเนาะพี่น้อง ไปมาสองรอบละ เหลืออันเดียว เบี้ยแจ้ มีฝ่ายผูกแขนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มีฝ่าย เอฟ ซี ก็ขี่ได้หมดทุกคนน่ะเนาะมีหมดทุกคนนั่นล่ะ ปูศิลาแอดก็เหลืออยู่อันเดียว แต่ว่าเหรียญที่ห้อยรถน่ะห้อยรถห้อยห้อยบ้านห้อย ห้อยบ้านเฮานี่ก็ยังมีอยู่ยังเหลืออยู่จักอันปะ เหลือจักอันเฮ้ยเจ๊แดงเอาไป เหลือสามอัน เนาะพี่น้อง เหลือสามอันผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบี้ยแจ้นี่เหลืออยู่อันเดียว แจกให้เบิ่ง เบี้ยแจ้เหลืออยู่อันเดียวร้อย บูซ่าร้อยเก้าเก้าพี่น้องเนี่ย ร้อยเก้าเก้า แต่ว่าอันที่หอยรถหอยบ้านนั่น สองเก้าเก้า เนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บ่มีเพราะว่าเจ๊แดงออกไป เจ๊แดงออกไป
เหลืออยู่
มันเหลือสามอันเนาะ เหลือสามอัน เหลือสามอันเจ๊แดงเอาไปให้ เอฟ ซี บูซ่านะ เหลืออยู่สามเหรียญ หอยรถหอยบ้านไปใส่มาใส่เข้ากับแคล้วขาดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออยู่สามเหรียญ สองเก้าเก้า อันนี้อันนี้เก้าร้อยเก้าเก้าพี่น้องเนี่ย เบี้ยเบี้ยแก่ เบี้ยพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจ บ่มีเก็บเงินปลายทางเด้อพี่น้องมีแต่โอน เอฟ ซี พี่น้องสนใจ ท่านใดยังบ่มียังบ่ได้ที่ผู้อยู่ไกลบ่ได้ไปนะพี่น้องว่าง่ายๆ เอฟ ซี ที่อยู่ไกลๆบ่ได้ไปบ่ได้มาหาปู่บ่ได้มากราบปู่ ไปมาสองรอบแล้ว วิ่งบนล่าง ศูนย์มึงหนึ่งกับศูนย์กับเจ็ดบวนี่ศูนย์กับหก ศูนย์กับหกเด้อพี่น้องเด้อเสี้ยนยวนเพิ่นขีบ่เคย บ่เคยเน้นให้เลขวิ่ง ส่วนจับคู่นี่ก็ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หกสาม ห้าแปด สี่สอง สองเจ็ด แต่ว่าหลายตัวก็จริงได้อพี่น้องเด้อ หลายตัวก็จริงของเซียนหยวนเพิ่นก็มีตัวเน้นตัวเด่นให้ สองแปดมันก็หลายอีหลีนะพี่น้อง สิบสองคู่นี่เลขหลายอยู่ดิ แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้ได้อพี่น้องเด้อ หลายคู่ก็มีตัวเน้น สิบสองคู่ไปพี่น้อง แต่ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่ใครมักดอกเลขมันหลาย มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ เอ ซี เต็ม อากะ อายะสิน มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็เอาแต่ตัวเน้นเพิ่นคันว่ามันหลายตัว เน้นที่ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าแปด ศูนย์แปด หกสาม หกสอง จากสิบสอง จากสิบสองคู่ให้ว่าเน้นเครื่องหนึ่งคือเน้นหกคู่ พี่น้องว่าจังใด เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ คันว่ามันหลายก็เอาแต่ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นเด่น เพิ่นวิ่งศูนย์กับหก ส่วนจับคู่นี่ก็ ศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าแปดสองแปด ศูนย์เจ็ดหนึ่งสามสี่สองหกสี่ ศูนย์แปด หกสามสองเจ็ด หกสอง <coughs> เพิ่นก็เน้นในหกคู่เน้นศูนย์ห้าศูนย์เก้า ห้าแปดศูนย์แปด หกสามแล้วก็หกสอง เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ บนล่างไปกลับ สิบสองคู่ คันว่ามันหลายก็เอาแต่ตัวเพิ่นเน้นได้อพี่น้องเด้อ นี่ เดี๋ยวเขียนหาวัดแตงเอาแปลงเอาบ่แม่น ก็เขียนตามเพิ่นเขียนให้มานี่ นี่แหละของเซียนหยวนสัญลักษณ์ของเพิ่น ลาววันจันทร์พี่น้องนี่คือสัญลักษณ์ของแท้เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอครับผม ขอบคุณเซียนหยวนหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขผู้สุขคนก่อนปีใหม่มันหมานกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม